สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน อ่าผมนเทน channel นะครับ วันนี้เรากลับมาที่นครนายกแล้วนะครับ อรุณสวัสดิ์ morning ยามเช้านะครับ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่หมู่บ้านนะครับที่ผมอยู่นะครับ ตอนนี้กลับมาที่นครนายกแล้วนะครับ เราก็ กำลังเริ่มที่จะเก็บกวาดนะครับ ทำความสะอาดนะครับหน้าร้าน ข้าวของต่างๆที่ขนมาจากชัยภูมินะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ บ้านเช่าที่ผมกับครอบครัวใช้ ทำร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของหน้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็เข้ามา นอนที่นี่ครับวันแรกนะครับ ข้าวของต่างๆก็ยังล้างไม่เสร็จนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะ ทำต่อนะครับ สมัยก่อนที่ผมอยู่ชัยภูมินะครับพ่อก็อยู่กับแม่สองคนนะครับ ก็ทุกๆเช้าพ่อจะออกมาเปิดร้านช่วยแม่นะครับ ก็จะตื่นแต่เช้านะครับประมาณตีห้านะครับ มาช่วยตั้งร้านเก็บกวาดขยะหน้าร้านนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันนะครับในอีกไม่กี่วันนี้ครับก็จะเริ่มขายแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ และพบกันในคนคอนยก โฉมใหม่นะครับ